สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เรามาดูอากาศกันอีกรอบหนึ่งฮะ ลักษณะสายลมที่เป็นปัจจัยหรือตัวแปร control สภาวะอากาศของประเทศไทยของเราฮะ ใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้วันที่ เก้า เมษายน จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ เมษายนนะฮะ เป็นดังนี้ตามภาพเลยนะครับพี่น้อง ซ้ายมือเป็นลมล่างฮะ ขวามือเป็นลมบนและคลื่นกระแสลมตะวันตกนะ ระดับ ห้าร้อย ขึ้นไป ซึ่งจากแอนิเมชันลมเป็นยังไงครับพี่น้องวันนี้ จะเห็นความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะฮะ ของสายลมในการพัดทุกทิศทางทุกแนวทิศนะฮะ เนื่องจากอยู่ในระหว่างปรับเปลี่ยนระบบฮะ ทำยังไงให้ประเทศไทยของเราร้อนยิ่งขึ้นว่างั้นเลย เมื่อสายลมอ่อนความร้อนหรือความกดอากาศต่ำก็จะเริ่มคลืบคลานฮะ คืบคลานเข้ามาแทนที่ฮะ โดยตั้งแต่วันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือฮีทโลก็จะโผล่เข้ามาในตอนบนของประเทศไทย เห็นไหมครับ ตามที่วงกลมไว้ในพื้นที่สี่ภาคตามภาพ โดยภาคเหนือในเช้าวันนี้ไปวิเคราะห์กันเป็นภาคๆแล้ววันนี้ โดยในภาคเหนือพี่น้องดูข้างบนก่อนนะฮะ ในเช้าวันนี้จะยังมีแนวลมล่างนะหอบความชื้นด้านตะวันตกของประเทศไทยนะ พัดเข้ามาอ่อนๆมาจากไหนล่ะฮะ ก็จากอ่าวเบงกอลเนี่ยฮะ ผ่านประเทศพม่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยฮะ เข้ามาปกคลุมในพื้นที่มากขึ้นนะ เห็นไหมครับ แต่มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะมันอ่อนไงพี่น้อง อาจจะมีฝนได้บางแห่งนะครับ เพราะมันเป็นลมความชื้นในหลายจังหวัด ทางเหนือบน แต่ก็คงฝนดินลายหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวพื้นที่จริงก็ยังไงช่วยรายงานด้วย พอตกค่ำนะ ตกค่ำดึกไปจนถึงรุ่งสางดึกๆวันนี้วันที่เก้านะครับ ก็จะมีสายลมอีกทิศทางหนึ่งฮะ อีกทิศทางหนึ่งก็คือไหนฮะ ด้านตะวันออกฮะ ตะวันออกเฉียงเหนือ อ่า แล้วก็พัดตวัดขึ้นมาเป็นตะวันออกเฉียงใต้เสยขึ้นมาฮะ ก็จะไปพัดสอบเข้า แล้วก็ชนเบียดกันฮะ บริเวณตรงแถวแถวด้าน อ่า ตามลูกศรเห็นไหมครับดังนั้นลักษณะแบบนี้ช่วงดึกวันนี้นะฮะ ช่วงดึกของวันที่เก้าเนี่ยต่อเนื่องรุ่งสางวันที่สิบตอนเช้าพรุ่งนี้ฮะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ฮะ ในพื้นที่ตามแนวลมพัดสอบกัน ส่วนใหญ่ก็บริเวณด้านตะวันออกของ ภาคนะ ภาคเหนือนะฮะ ก็ได้แก่พื้นที่ บางส่วนในบริเวณของจังหวัดเชียงรายนะฮะ พะเยา ลำปาง แพร่น่านนะฮะ ในส่วนของลมพัดสอบเบียดกันเนี่ย ถ้าพื้นที่ไหนร้อนก็ระวัง ลมนักเลงนะฮะ ก็ สามสี่ จังหวัดเนี่ยฮะที่ผมบอกมานะฮะ โดยที่ทางด้านขวามือพี่น้องดูกระแสลมนะฮะ มองแนวลมบนสิครับ ภาคเหนือตอนบนก็ยังคงมีคลื่นกระแสลมตะวันตกฮะ พัดลงมาปกคลุมเป็นแนวลิดอยู่ฮะ เนี่ยมันก็นำความเย็นมาให้ฮะแนวช่วงอ่าช่วงขาหลังเนี่ยฮะทำให้ตอนเช้าภาคเหนือบนก็ยังคงมีอากาศเย็นต่อเนื่องฮะแม้ว่าอะไรครับพี่น้องไอโซบาร์ความเย็นเนี่ยจะเพ่นออกนอกประเทศไปแล้วก็ตามในวันนี้นะครับ แต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปนะอากาศที่ทุกท่านสัมผัสได้ก็จะเป็นความร้อนล้วนๆนะ ล้วนๆจากฮีทโลปกคลุมครับก็ตามนะฮะตามในแผนของไอโซบาร์ที่เห็นอยู่นะครับมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก็ยังก็ยังจะยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยเฉพาะอีสานตอนบนฮะเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดเหวี่ยงเข้ามาช่วงขาหลังนั่นเองผ่านภาคเหนือมาด้วยในขณะที่แนวลมล่างฮะ แนวลมล่างเป็นไงครับที่พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนำลมแห้งและเย็นเข้ามาปกคลุมในสองวันที่ผ่านมาเนี่ยปกคลุมในพื้นที่วันนี้ก็อ่อนกำลังลงไปเช่นกันซึ่งผมบอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่ามันจะอ่อน ประกอบกับหย่อมฮีทโลฮะเข้าโชว์พาวในพื้นที่ทันทีดังนั้นตอนกลางวันนะก็จะเริ่มมีอากาศร้อนนะภาคอีสานโดยทั่วไปและยังไร้ฝนอยู่ครับเพราะอะไรครับเพราะยังไม่มีทิศทางของลมที่จะเติมความชื้นเข้ามานั่นเองครับ โดยที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกก็เช่นกันเช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะ วันนี้อากาศก็จะร้อนตอนกลางวันนะฮะจากปัจจัยสายลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นแนวลมเดียวที่ปกคลุมในพื้นที่ของสองภาคนี้ในวันนี้มีกำลังอ่อนลงนะ อ่อนลงอย่างชัดเจนและ ถูกฮีทโลเข้าปกคลุมเสริมด้วยเห็นไหมครับก็ก็ ก็เตรียมพัดลมกันนะครับสำหรับภาคใต้ฮะด้ามขวานของไทยฮะแม้สายลมล่างที่พัดผ่านอ่าวไทยนำความชื้นเข้าพื้นที่อ่อนกำลังลงนะทำให้มีฝนลดลงโดยทั่วไปแต่ยังคงนะยังคงมีแนวพัดของลมบนนะเป็นตัวเสริมประสานนะพัดผ่านไปในทิศทางเดียวกันทำให้อากาศยกตัวได้ง่ายแล้วแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในแนวสองลมกลมเกลียวสามัคคีชุมนุมนะ ตามกรอบสี่เหลี่ยมบางส่วนเห็นไหมครับพี่น้องประมาณร้อยละสี่สิบฮะในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดพังงาภูเก็ตสตูลนครศรีธรรมราชฮะแล้วจังหวัดพัทลุงสงขลาด้านล่างก็มีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลา และนราธิวาสนะครับสำหรับคลื่นลมในทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันล่องเรือได้สบายเลยครับช่วงนี้คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรเนื่องจากแนวลมพัดผ่านน้ำมันอ่อนนั่นเองนะครับพี่น้องอากาศก็จะมีประมาณนี้อากาศร้อนๆฮะทำใจร่มๆฮะ อย่าไปร้อนตามอากาศนะครับถ้าทำจิตใจสบายแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับพี่น้องสวัสดีครับ